สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้วิชาภาษาอังกฤษ คุณครูจะพาเด็กๆมาฝึก เรียนรู้คำศัพท์ในใบงานเสริมทักษะหน้าที่ แปดสิบสาม กันค่ะ เด็กๆเตรียมใบงานของเราไว้เลยนะคะ ถ้าพร้อมแล้ว ไปกันเลยค่ะ เด็กๆฝึกออกเสียงตามคุณครูได้เลยนะคะ B A T bat bat แปลว่าค้างคาว B I N bin bin แปลว่าถังขยะ H E N hen hen แปลว่าแม่ไก่ W I N win win แปลว่าชนะ P A N pan pan แปลว่ากระทะ C A T cat cat แปลว่าแมว V A N van van แปลว่ารถตู้ P E N pen pen แปลว่าปากกา P I N pin pin แปลว่าเข็มหมุด เมื่อเราท่องคำศัพท์กันไปแล้ว เดี๋ยวคุณครูจะพาเด็กๆมาเลือก ให้เด็กๆสังเกตดู คำศัพท์คำไหนนะ ที่ลงท้ายด้วยตัว I แล้วก็ตัว N มาดูคำที่หนึ่งกันค่ะ ข้อ A bat bat ค้างคาว ข้อ B bin Bin ถังขยะ ข้อ C Hen Hen แม่ไก่ เด็กๆจะเลือกคำศัพท์คำไหนดีคะ ที่ลงท้ายด้วยตัว I แล้วก็ตัว N เก่งมากเลยค่ะ คำที่สอง คำว่า bin bin แปลว่า ถังขยะ มาดูข้อต่อไปค่ะ ข้อต่อไป A cat cat แมว B pan pan กระทะ C win win ชนะ เด็กๆคิดว่าข้อไหนที่ลงท้ายด้วยตัว I แล้วก็ตัว N คะ เก่งมากเลยค่ะ คำว่า win win แปลว่าชนะ ลงท้ายด้วยตัว I แล้วก็ตัว N ค่ะ ข้อต่อไป A คำว่า van van แปลว่ารถตู้ ข้อ B pen pen แปลว่าปากกา ข้อ C pin pin แปลว่าเข็มหมุด เด็กๆจะเลือกคำศัพท์คำไหนคะ ที่ลงท้ายด้วยตัว I แล้วก็ตัว N เก่งมากเลยค่ะ เลือกคำว่า pin pin แปลว่าเข็มหมุด ขอบคุณนะคะเด็กๆที่ดูคลิปการสอนของคุณครูจนจบคลิปในวันนี้ เมื่อดูเสร็จแล้วคุณครูฝากให้เด็กๆกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้คุณครูด้วยนะคะ สำหรับวันนี้พบกันแค่นี้ก่อน คาบเรียนนี้สวัสดีค่ะ